ประกาศสำนักพระราชวัง ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิจการิณีพิริยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสมาพันธรัฐสวิส ระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทอดพระเนตรการดำเนินงานของบริษัทโนวาติส อินเตอร์เนชั่นแนล AG ณ เมืองบาเซิล และจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้บริหารบริษัทโนวาติส อินเตอร์เนชั่นแนล AG เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท เพื่อกราบบังคมทูลเกี่ยวกับโครงการต่างๆของบริษัท และความร่วมมือกับประเทศไทย พร้อมทั้งถวายพระกระยาหารกลางวันด้วย จากนั้นจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารสำนักงานคณะผู้แทนถาวรไทย ประจำองค์การการค้าโลก และองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก ณ นครเจนีวา นอกจากนี้จะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญ และการดำเนินงานของสถาบันต่างๆ อาทิ สมาคมธรณีสัณฐานวิทยา แห่งสมาพันธรัฐสวิส บริษัทโซซิเอเต้เดโปรตุยเนสเล่จำกัด ศูนย์วิจัยเนสเล่ และองค์การวิจัยนิวเคลียร์ยุโรป สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 970 เสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 เวลา 0:35 นาที และจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 971 เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 เวลา 6:10 นาที จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568